หนึ่งชิ้นค่ะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้ไม่เอายกเว้นอันนี้ไม่เอาค่ะ คืนค่ะ คืน คืนด้วยค่ะ โอเคค่ะ คืนนะ มาเร็ว ให้เวลาเลือกแค่5 นาทีโอเคไหมคะ ช้าเร็วไปช้าไปไหน3 นาทีได้ไหมคะ สนใจแม่ด้วย สนใจแม่ด้วย ไปเร็ว ได้ยัง ได้ยัง เธอ ไหน อุ้ย เอ้ย
จ้า น่ารักจัง น่ารัก
น่ารัก
อะไรพี่
เอวมีพี่ เอาสีนั้นเหรอ มึงจะเอานั้นเหรอ มึงจะเอาไหน มาค่ะ ตึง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  เอาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา มันคืออะไรคะ อุ๊ยอ๋อมันกดได้ลูก แบบกดเหรอ
ที่สุด
เอาอันไหนนะคิดหนัก คิดหนักคิดหนักแล้วนะ โอ้โหโอ้โหดูท่าดูท่า
ไม่ใช่
ยิ้ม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  ยิ้มยิ้ม โอ้โหยิ้ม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 
นี่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาลูกอมด้วย
ลูกอมด้วย มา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  มาเลือกค่ะไปแล้วนี่ไปหาพ่อแล้วเนี่ย เร็วเลือกเอาไหนคะ เร็วค่ะ ไม่ได้ค่ะนั้นยกเว้นยกเว้นค่ะ มีข้อยกเว้น มีข้อยกเว้นนะ
แดง
เลือกอันใหม่อันใหม่
โอ้ แล้วก็อันนี้
ฮะ ข้อยกเว้น อันนี้ก็ข้อยกเว้น เธอ
แม่เบียร์อันนี้ด้วย
อันนี้ข้อยกเว้นได้ไหมอันเนี้ยอันนี้ไม่เอาได้ไหมคะ
เป็นของจริง
ถ้าหนูเอาอันนี้หนูอันนี้ไปวางโอเคไหมคะ โอเคไหม
โอ้
ให้ได้อันหนึ่ง ได้ไหม นี่เอาอันนี้นี่ที่หนูกินเนี่ย ที่หนูเคยกินนี่ โอ้โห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  ดูมีความสุข ดูมีความสุขดูมีความสุข
นี่
เธอ
ต้องเสียใจ
ไปบ๊ายบายก่อน ไปละ บ๊ายบายก่อน มานี่ บ๊ายบาย น้องพั้นช์เอาอันนั้นเหรอลูก ไหนเอาอะไร
อันนี้
เอาไหน เอ้ยโชว์แม่หน่อยไหน
อันนี้ไม่ได้
ไหนไหนแม่ขอดูหน่อย ไปไหน ไหนแม่โชว์หน่อย
พ่ออยู่ไหนพ่อ
ฮะพ่ออยู่นี่ค่ะ โชว์พ่อ
อ้าวครับ ไปไหนได้อะไร
นี่
โอ้ย ขนมอีกแล้ว candy อีกแล้วนะ
ใช่
candy อีกแล้วนะ เอาขึ้นบนไหม
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบายบ๊ายบา ย
บ๊ายบายค่ะ